ค่ะวันนี้เราจะมาสอน วันนี้เราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด เจ้าแอปตัวนี้นั่นเองเป็นแบบนี้นะเอาที่จริงมันก็เป็นเกมเดียวเกมเดียวกันนั่นแหละแต่มันจะมีของเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งวิธีการดาวน์โหลดก็ มาดูได้เลยนะส่วนลิงก์การดาวน์โหลดดูจะ ส่วนลิงก์ของแอปไว้แอปนั้นอะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอนะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ให้เรากดเข้าไปใน Google ให้เราพิมพ์ว่า อะไรนะวะ <laughs> ลืม เดี๋ยว ขออนุญาตถามแป๊บนึงนะ เข้าไปใน Google ละ แล้วให้เราพิมพ์คำว่า อันนี้ไหมอะคือจำไม่ได้ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่แล้ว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  กดผิดลิงก์กดผิดเท่ากับโดนด่า กูโดนด่า MOX อันนี้ให้เราพิมพ์แบบนี้นะ ส่วนอันนี้คือมันจะเป็นแบบใช้แบบมันจะเป็นแบบของปลอมอะ ว่าไงเนี่ยมันเป็นของปลอมเพราะว่าหนูลองดาวน์โหลดมาแล้วมันจะเป็นของปลอมนะ ขั้นตอนต่อไปให้เรากดไปที่อันนี้เลยมันจะเป็นคำสั้นๆนะกดไปเลย ต่อไปให้เรากดคำว่า ดาวน์โหลดฟรี เราให้มันหยุดหมุนก่อนนะเราให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อน เราให้ตรงนี้มันหยุดหมุนก่อนแล้วเราค่อยกดแล้วเราก็กดไปเลย ต่อไปนะคะก็รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะ เห็นว่าเรามีให้ดาวน์โหลด APK ฟรีให้เรากดไปเลยนะ มันจะเป็นแบบนี้นะ การดาวน์โหลดของคุณเริ่มขึ้นแล้ว โอเคนะ โอเค การดาวน์โหลดของคุณเพิ่มขึ้นแล้วให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดนะ ต่อไปให้เรา กดอนุญาตนะ โอเคนะ ต่อไปให้เรากดดาวน์โหลดต่อไป มันจะขึ้นแบบนี้นะ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้มานะ ส่วนถ้าเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็จิ้มไปเลยนะเนี่ยอันนี้เป็นอันที่หนูดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะแล้วเรากดจิ้มไปเลย กดจิ้มไปแบบนี้เราบอกว่าแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ ผมว่าไม่ทราบกำลังเป็นว่าแบบเรานะ แล้วรอจนกว่ามันจะเสร็จนะ รอจนกว่าตรงเนี้ย โอ้ยรอจนกว่าตรงเนี้ยมันจะหยุดขึ้นแบบนี้นะ แล้วต่อไปให้เรากดคำว่าติดตั้ง โอเค ถ้ามันติดตั้งได้มันจะบอกว่า ได้ติดตั้งแอปแล้ว มันจะมีเปิดหรือให้เสร็จนะ ถ้าใครจะกดคำว่าเสร็จมันจะไม่เข้าตัวแอปโดยอัตโนมัตินะ ส่วน เดี๋ยวดูจะ แล้วก็เราจะมา